ปู่กับหลานช่วยกันจุดเตา ตื่นมา 9 โมงครึ่งหนาว โอ้ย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 อย่าเล่น อย่าเล่นไฟ
ไป เฮ้ย เอาเร็วกว่านี้ <laughs> ระวังคุณย่าชนนะ หัวทิ่มเลยนะ เอากับเขาแล้ว เอากับหลานนะ ย่านี่ <laughs> เอาเร็วๆดิ เร็วๆ นู่นๆ คุณย่าไปแล้ว นู่นถึงข้างล่าง นู่นๆ นู่น <laughs> แม่รอรองเท้าอยู่ ดูบรรยากาศจ้ะทุกคน โอ้ย ลมแรงมากเลย อันนี้คือบรรยากาศบ้านพักตากอากาศของแม่ย่านะจ๊ะ พ่อปู่กับแม่ย่า พ่อปู่เป็นคนที่เกาะนี้เกิดที่นี่ แกก็โตที่นี่ นั่นไง อันนั้นคือข้างล่างคือเป็นโรงเลี้ยงวัว เลี้ยงแกะเขานะจ๊ะ น้องพ่อปู่จ้ะ เขาเป็นคนที่นี่เลย โอ้ บรรยากาศสวยมากเลย <laughs> Vänta på sko. Ute sko først. Jeg må. Klar? เอามาเร็วๆ คุณย่าเร็วๆ <laughs> แม่กลัวคุณย่าเป็นลมว่ะ Kom igjen! Du satt etter bestemor, Andreas. ย่าหลาน ย่าหลาน <laughs> มีการเลี้ยวอีกนะ เข้าโค้งเลี้ยวอีกนะ เดี๋ยว เอามา ตัวเองทีนี้ อ่ะ ดูโค้งเป็นหรือเปล่า แม่เคยแล้วนะ โค้งนี้น่ะ แม่ชนตุ้มเลย เนี่ย ฮะ เดี๋ยวแม่ค่อยไอ้นั้น ฮะ คุณปู่ไม่ไปเหรอ ไม่ต้องเอาไปเอาเก็บอุ้ยตัวเองใส่เบิฟไหม เนี่ย ไป ไปลงไป <laughs> ถีบลงไปเลย ไฟระยะล้าน <laughs> แก่แล้วก็เริ่มเป็นเด็กขึ้นทุกวันแล้วคุณย่านี่ ฮะเอาเลยรถคุณปู่เอาขึ้นไม่ได้เมื่อคืนขับขึ้นไม่ได้
Skal gå og legge seg i svingen.
<laughs>
Ja.
Ja, hun har gjort det i 70 år kanskje. <laughs> ลมแรงมากเลยทุกคนนู่นบรรยากาศสวยๆ อันนี้ยังไม่ได้มีใครตักเลยลูกหิมะนี่ Du vil ikke lage feil spor, Andreas. โอ้ยพอกันเลยย่ากับหลาน ปีนี้แหละที่แกเล่นกับหลาน ปีที่แล้วไม่เห็นแกเล่นอย่างนี้ป่ะ <laughs> เต้นเข้าไปดูวัวหน่อยนะ สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศดูข้างบน ถ้าหน้าร้อนจะมีรั้วกั้นนะคะ รั้วกั้นข้างหน้าเนี่ย แต่ทีนี้ เพราะว่ากันวัวกัน วัวเข้ามากันแกะเข้ามา แต่ทีนี้หน้าหนาวคือเขาไม่ได้ปล่อยวัวไม่ได้ปล่อยแกะก็คือจะไม่มีรั้วกั้น บ้านอันนี้บ้านน้องคุณปู่นะจ๊ะ แล้วก็ลูกเขา ตระกูลนี้เขาเกิดมาจากตระกูลทำฟาร์ม คุณปู่ก็ทำฟาร์มเมื่อก่อน พอโตแล้วก็ย้ายไปในเมือง รัวกันทุกคน แต่มากดออดบ้านเขามาขออนุญาตเข้าไปดูฟาร์มวัวเขา ถ้าไม่ขออนุญาตเขาไม่ให้เข้าไปนะเพราะว่า ตอนนี้ยิ่งเชื้อโรคระบาดอยู่อาจจะเอาเชื้อไปติดวัวเขาหรืออะไรเงี้ย อันนี้คือถังนมวัวเขานะทุกคน ถังนมวัวอันนี้คือไอ้รถที่ใช้บรรทุกม้าเวลาเขาไปเอาม้าอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ถังไว้สำหรับไอ้นมวัวเขา อันนี้รถใส่ม้า ฮะ ไหนล่ะแฮสน่ะ ไหนล่ะแฮสน่ะเตงอยากขี่พอนนี่ไหมล่ะ ฮะ ฮะ แล้วก็จะมีรถเกี่ยวหญ้า ฮะ เนี่ย เนี่ย เป็นฟาร์มนะทุกคนถ้าหน้าร้อนก็จะมีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลย นู่นคือบ้านพักตากอากาศ ของเราน่าอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ เที่ยง 53ตอนนี้ ใกล้จะบ่ายโมงแล้ว แต่วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยอุ้ยหนาวมากลมมากเลยทุกคน โอ้ยโยยโยยโยย ลมมากเลยจะพาไปดู น้ำจืด โอ้ สวัสดี
Må du gå hjem etter wienerbrød?
Ja <laughs> Ja คุณปู่บอกกลับไปเอาขนมที่เธอซื้อมาเมื่อวานจะได้นั่งกินกันตรงนี้ Ja, kjøpte masse. Tenkte vi skal ta med når vi går tur.
Da får vi ta det når vi kommer hjem og setter oss med bålpanna. Og fryser.
อันนี้คือ Vi går tilbake da. ลมมากเลยทุกคน อันนี้คือเป็นแม่น้ำเป็นน้ำนะ เป็นน้ำจืด มันแข็งจน คือมันหนาวจนมันแข็งเป็นน้ำแข็งนู่นน่ะ แถวนั้นเป็นแม่น้ำหมดเลยนะทุกคน เป็นอ่างน้ำอ่ะ อ่างน้ำจืด มันแข็งมาก ปกติจะมีหงส์แต่ทีนี้น้ำแข็งมันแข็งหมดเลย ก็เลยไม่มีหงส์มา หงส์เขาก็ลงไปอยู่ตรงที่มีน้ำ ลมมากเลยทุกคน โอ้ Har det blåser skikkelig, ja. โอ้ กลับแล้วกลับแล้วมันลมมันหนาว ทั้งลมทั้งหิมะวันนี้ หงส์เขาย้ายอ่ะเพราะว่าตรงนั้นเป็นน้ำแข็งปกติจะมีหงส์อยู่หลายตัวนะ 5-6 ตัวเป็นฝูงเลย แต่วันนี้ไม่มีหงส์เลยมีแต่เป็ด มีแต่เป็ด อันนี้นะทุกคนรังนกนะเนี่ย นกตัวใหญ่มากเขาจะอยู่เกาะอยู่บนต้นไม้เขาจะไม่อยู่บนดินนะ เขาทำรังแล้วตัวใหญ่มากตัวเท่าเป็ดแต่ทีนี้คือหน้าหนาวเขาย้ายไปอยู่ตรงที่มันร้อนๆแต่ถ้าหน้าร้อนเขาจะมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยเดี๋ยวหน้าร้อนนะทุกคนจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่าเขาอยู่ยังไง เขาเสียงเขาดังมากเลย เนี่ยรังเขาอะ เห็นไหมทุกคนรังเขาใหญ่มากเลยนะนกเหมือนกับเป็ดเลยตัวเท่ากับเป็ดเลย นี่นี่นี่อันนี้คือมันหนาวแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ร้อนๆประเทศที่ร้อนๆเขาบินไปทุกคน นี่นี่นี่ เขาเรียกอะไรนะ ตัวใหญ่มากเลยนะ บอกว่า คนนอร์เวย์มีเด็กออกไปเล่นเขาอ้าวมันใกล้มากเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าเล่นออกไปเล่นข้างนอกแล้วแร้งมันหิวแร้งมันก็เลยลงมาจิกเด็กอ่ะบินคือโฉบไปเลยอ่ะ อ๋อ นี่ตัวใหญ่มากตัวถ้าเอาใกล้ๆจริงๆเขาใกล้เรามากนะ ตัวใหญ่มากเลย ระวังนะเดี๋ยวเขาโฉบไปเลยนะ <laughs> ระวังนะฉาย เขาลงมาแล้วเขาเอาหมามันมีเขาเคยโฉบเอาหมาไปด้วยนะ เขาเอาหมาไปเลยนะ ฮะอันเดรียตัวเองตัวเท่าหมาเลยเดี๋ยวเขาลงมาโฉบไปเลยนี่นี่นี่ตัวเบิ่มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาบินมาใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเขาโฉบฉายไปเลยนะเนี่ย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  โอ้ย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  ทุกคนว่าไอ้หลักเนี่ยที่ปักไว้ข้างทางเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรฉายจับสิลูก จับตรงไอ้เนี่ยเขาปักไว้ เพราะว่าเอาไว้ เป็นเรืองแสงเป็นหลักไว้เรืองแสงเนี่ยจะมีสองข้างทางเลยเพราะว่าเวลาหิมะลงเขาจะขาวหมดจะไม่รู้เลยอันไหนคือ ขอบทางไหลทางจะไม่รู้เลยถ้าไม่มีหลักตัวนี้ปักไว้ ก็คือเวลารถวิ่งผ่านก็จะเรืองแสงจากตรงนี้ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราใกล้ขอบทางแล้วนะ ก็จะมีเฉพาะหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวเขาจะมืดทั้งวันทั้งคืน เพราะแล้วก็หิมะตกเต็มเลยขาวเต็มเลย หน้าร้อนก็จะไม่มีเขาจะถอดออก หน้าร้อนก็จะปักเฉพาะหน้าหนาว อันนี้คือหญ้านะทุกคน หญ้าที่เขาตัดหน้าร้อนแล้วเขาก็จะเอาพลาสติกมาม้วนไว้ม้วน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 กลมๆเอาไว้ให้วัวกิน หน้าหนาว นี่ฝรั่งเขาเรียกว่าไข่รถไถ ก็คือรถไถเขาจะม้วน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 ออกมาแล้วมองไกลๆกลมๆขาวๆเต็มสนามเลยก็คือเหมือนไข่อ่ะเขาก็เลยเรียกไข่รถไถ ไปไหนไล่ตัวเหยี่ยวอ่ะ ฮะ อย่าเดินคนเดียวนะ เหยี่ยวเขาโฉบลงมาเลยนะอย่างหมาเงี้ย มีหมาถ้าหมาวิ่งอยู่เงี้ยแล้วหรือว่ามีแกะตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเขาโฉบเอาไปเลยนะเหยี่ยวอ่ะ หรือเด็กอะไรเงี้ย ให้ระวังเลย <laughs> อ้าวไปหนึ่งรอบออกไปเดินเล่นกัน มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วจ้าไปขึ้นไป ฮิตะ มาทีไรปวดขาทุกคนเอ้ยเดินขึ้น ไม่สูงหรอกแต่ปวดขา อันนี้รถใหม่นะจ๊ะรถใหม่ คุณปู่ มีนิสัยอย่างหนึ่งคือจะเปลี่ยนรถ ใหม่ทุก2 ปีทุก2 ปี เปลี่ยนรถใหม่ โอ้ คุณปู่ทำราว <laughs> ไม่ใช่ราวเหมือนเรา ราวไว้เกาะ อันนี้ข้างหน้า ดูวิวสวยมากเลยทุกคน ขนาดหน้าหนาวนะ แสงรำไรรำไรตรงนู้นคือพระอาทิตย์นะทุกคนเขาไม่ขึ้นเลยวันนี้ วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลย แสงรำไรตรงนั้นคือพระอาทิตย์นะทุกคนแต่เขาไม่ขึ้นวันนี้ เขาไม่ขึ้นเลยมืดอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย บรรยากาศรอบๆบ้านพักตากอากาศนะ <laughs> ลูกชายเข้าไปแล้วมั้ง อันนี้อย่าคิดว่าเป็นศาลพระภูมินะทุกคน <laughs> อันนี้คือเอาไว้ให้นก คุณย่าจะซื้ออาหารนกมา แล้วก็ใส่ไว้ข้างใน แล้วก็นกเขาก็จะบินมากินอาหาร แล้วเราก็จะนั่งอยู่ในบ้าน แล้วก็จะมองดูนกมากินอาหาร นี่บรรยากาศสวยมาก เหนื่อย เดินขึ้นมาเหนื่อย เมื่อก่อนเป็นอ่างจากุซี่นะทุกคน ทีนี้
เห็นไหมอะไรร่วงอะไรร่วงลงมา
ใส่มา 17 ปีแล้วเขาพัง
อะไรร่วงลงมา
คุณปู่ก็เลยถอดออกก็เลยคิดว่าเอ้ยจะทำอะไรยังไงกับเขาดี
เอามือออกจากกล้องก่อนลูก
ถอดออกแล้วจะซื้อใหม่หรือว่า
หิมะนะนี่นะเห็นไหม
จะเอา
เห็นไหม
ไม้ใส่ให้เต็ม
อย่ายัน
อันนี้คือข้างนอก
ยัน
เวลาหน้าร้อนก็เอาไม้มาย่างกัน อันนั้นเรือน ทำเป็นโรงเก็บของของคุณปู่
อ้าว เขามีพนักงานตักหิมะ
ใส่พวก
เขาก็มีคนตัก
ของเกี่ยวกับช่าง วันนี้ว่าจะย่างแต่ดูอากาศแล้วลมแรงมากย่างไม่ไหว <laughs> ย่างไม่ไหว Vi kan ikke grille i dag. Det blåser skikkelig. ย่างไม่ไหววันนี้ แล้วก็จะชอบนั่งมอง ถ้าหน้าร้อนก็จะนั่งดูหงส์ ส่องกล้อง ก็กล้องขยายดูหงส์ สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศ โอ้ย ลื่นมากเลย โอ้ เข้ามาข้างในแล้วทุกคน ข้างนอกมันลม อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง ถ้าชอบใจคลิปนกเอี้ยง เป็นกำลังใจให้นกเอี้ยงถ่ายทำคลิปให้ดูในประเทศนอร์เวย์ แล้วก็เกาะต่างๆของนอร์เวย์ แล้วก็เดี๋ยวหน้าร้อนจะพาไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ Her ser jeg der. Og her er wokgrønnsaker. Oi, oi, oi. นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืน ไม่เห็นแสงเหนือเลยวันนี้